วันนี้วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม
เชิญนะครับ
วันดีครับ
ครับ
วันพ่อแห่งชาติ
อ่าถ่ายรูปไว้ก่อนไว้เป็นหลักฐาน
ถือว่าเป็นวันพ่อเนาะ
หลักฐาน
ผู้ใดก็ ลงเฟซระลึกถึงแต่พ่อ
ร้อยโป๊ะ อยู่ที่เด็ดใส่ไปแล้วห้าร้อยบาท
ครับ เป็นความงามของคนไทยครับ
ตั้งจิบหลีอุปกรณ์เครื่องหมายต่างๆนะครับเรียนเชิญนะครับตั้งจิบหลี
มีพ่อ เป็นสิ่งเหนี่ยวนำจิตใจครับผม
บริการเป็นกันเอง
เราก็มาถึงสกายวอล์ก
อุปกรณ์เครื่องแบบต่างๆนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับคุณหนูต้องครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
โครงการปล่อยปลานะครับของสโมสรไลออนกาญจนบุรีนะครับเชิญนะครับ
วิวให้เบิ่งแม่น้ำแควครับ
ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่
กาญจนบุรี
กำลังศรัทธาแล้วแต่บุญของท่านนะครับเดี๋ยวเชิญครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ ปล่อยปลาได้นะครับ
นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรครับวันนี้ครับ นนครับสกายวอล์กมองเห็นอยู่นั่น ไปดูกันครับ ลมเย็นดีครับมื้อนี้
เสียงอะไร โอ้โหพัดลมแรงขนาดนี้เหรอ อ่าเลยเชิญหนูๆน้องๆปล่อยปลาไปยังปล่อยไปแล้วใช่ไหม อ่า เลยครับร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ปล่อยปลาสร้างบุญสร้างกุศลนะให้กับวันพ่อแห่งชาติวันนี้ นะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับโชคดีเป็นใจทุกท่านนะ
การก่อสร้างยังบ่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
จะมาแค่นั้นแหละ
ลงข้าวไปไหน ลงข้าวอ่ะ
ถ้าไม่มาเลยล่ะ
มาเขากลัว
ไอ้ลงข้าวไม่ขึ้นเหรอ
อืมพ่อเขายิ่งกลัวเขาก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ทีนี้ก็ไม่เราไม่น่าจะขึ้นพ่อคิวเยอะมากเลย
คิวเยอะฟ้า
คิวเยอะเหรอ
เยอะแบบเยอะตั้งนั่งรอกันเยอะเลยอ่ะ
เออคนเยอะ เยอะแล้วไม่ให้เอาสะพายกระเป๋าพวกนี้ไม่ให้เอาขึ้น
ไม่เอาขึ้น
อ๋อ
มันก็เลยดูแล้วมันน่าจะลำบากสำหรับเรา
เอองั้นพ่อ เดินไปดูฝั่งโน้นหน่อยเดี๋ยวก็กลับ
อ่า เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันก็ได้
เดี๋ยวเอาไปปล่อยปลาก็ได้
แล้วเรา
เห็นลูกบอกว่าคิวเยอะครับผม
ปล่อยปลาให้กับโครงการของ
ก็เลยสิเข้าไปดูบรรยากาศข้างในก่อน คิวเยอะห้ามเอากระเป๋าขึ้นไปนำว่าซั่น กระเป๋าสะพายก็บ่ให้ไป
กระเป๋าฝากล็อกเกอร์เลยนะครับนำกุญแจขึ้นไปด้วยตอนลงมากุญแจด้วย แถวที่เก้าแถวที่สิบลุกเลยครับ มาได้เลยขึ้นได้เลยครับ
อ๋อเยอะจริงครับ
คนที่มาใหม่นั่งแถวที่สามให้เต็มก่อนนะครับ สามเต็มแล้วนั่งสี่
ก็เยอะครับ นั่งนั่งรอกันเยอะเลย รอคิวขึ้นสกายวอล์คครับผม ครอบครัวเราก็เลยตัดสินใจบ่ขึ้น เพราะว่าสกายวอล์คก็เคยขึ้นมาหลายที่แล้ว นี่ครับห้อง นั่งรอเทิงข้างนอกข้างในครับผม นักท่องเที่ยวบนสกายวอล์คครับ ถ่ายจากมุมข้างล่างครับผม
เอาเลยเชิญนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมานะครับ
สภาพ บรรยากาศรอบๆครับ
สโมสรไลออนเรามีกิจกรรมดีๆนะครับโครงการปล่อยปลานะครับ หลบดีหลบดี
ป้ายก็บ่ทันเรียบร้อยครับบ่ทันได้ใส่ชื่อเข้าไป รออีกนิดนึงครับสิสิ
เดินนะครับ
สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ปล่อยปลานะครับของสโมสรไลออนกาญจนบุรีครับเดี๋ยวเชิญนะครับ ห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วแต่ อ่า
ครอบครัวของเรา
บุญนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับ
กำลัง
รถบัสรถบัสเพิ่งมานะครับเดี๋ยวเชิญนะครับมีกิจกรรมดีของ
ไปรอจุดที่ ปล่อยปลา
สโมสรไลออนนะครับปล่อยปลานะครับเพื่อ
ลงแม่น้ำ
เป็นบุญกุศลนะครับหนุนนำนะครับ
สู่ธรรมชาติครับผม
เดี๋ยวเชิญนะครับ เพราะว่าปลาตอนนี้เราจะหมดอยู่แล้ว
นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ
นะครับมาเมืองกาญจนบุรีต้องปล่อยปลายี่สกเท่านั้น
ตอนนี้จะบ่ายโมงครับผม
เรามีพันธุ์ปลาอีกมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วเราปล่อยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว นะครับมาปล่อยปลาก่อนนะครับโดยเฉพาะคณะทางรถบัสนะครับที่เพิ่งเดินทางมานะครับเรียนเชิญนะครับแต่งตัวจะสวยกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวรอแป๊บพี่เจิดรอแป๊บหนึ่ง กำลังเดินข้ามถนนมาแล้วนะครับ คณะของทางชุมพรนะครับ เรียนเชิญครับพี่ครับ เรียนเชิญครับ ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ทำบุญนะครับบุญกุศลหนุนนำนะครับ มาเมืองกาญต้องปล่อยปลายี่สกเท่านั้นนะครับเรียนเชิญนะครับ ปล่อยไปแล้วร่ำรวยทุกท่านนะ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะครับ 你问我爱你有多深？ฮะไม่เอาเหรอ สวัสดีครับพี่จากชุมพรนะครับ โอ้โหนี่มาคณะชุมพรหลายท่านนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับทางชุมพรนะครับบุญกุศลกำลังนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก
ทั่วชุมพรเขามาครับ
จังหวัดชุมพร
ครอบครัวเฮาก็เลยกลายเป็นคนชุมพรไปเลยครับผม
อำเภออะไรครับมาจากอำเภออะไรนะ ฮะ ทุ่งตะโก
เออชุมพรทุงตะโกครับ
โอ้ชุมพรทุ่งตะโกนะครับ ผม น้องชายผมอยู่ชุมพร
ของเขาผสมเขามาครับ
แต่อำเภออะไรผมลืมไปแล้ว
ชาวชุมพรครับผม
ใช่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 
เลยเป็นชุมพรไปเลย
ครับ ข้าวขนมจีนยังอยู่นะครับท่านใดที่กินเชิญได้
เอาอธิษฐานเอาแต่สิ่งดีๆลูก
โอ้นี่
ไหนขอดูปลาหน่อยขอดูปลาหน่อย
รถรถทัวร์เลื่อนเชิญนะครับห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ทำบุญนะครับเป็นปลาที่สด
อ๋อ
ลูกปลาจะได้ตัวโต
ของจังหวัดกาญจนบุรี
ลูกปลายี่สก
นะครับ ปลาขึ้นชื่อเลยของจังหวัดกาญจนบุรีเชิญนะครับ โอ้
ขอให้มีแต่ความสุขโชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนครับ
นี่นี่ถ้าเกิดคณะพ่อแม่มา รู้เลยนะ พ่อโอ้โหถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับขอบคุณนะครับ อ่าช่วยแล้วนะครับช่วยแล้วนะครับ เอาไป แล้วขวัญว่าไง
มันครับสกายวอล์ก
ไหนไหนบอกคำขวัญชุมพรได้ เดี๋ยวดู อ่าอ่าอ่า อ่าคำขวัญคำขวัญคำขวัญว่า
อ่า พี่น้องเราชาวชุมพรครับ
ภาษาบ้านพี่อ่ะภาษาบ้าน
มาไกลเหมือนกันครับไกลกว่าเรามาจากชุมพร
สุดยอดครับขอบคุณครับพี่น้องชาวชุมพรเดินทางปลอดภัยครับร่ำรวยทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยครับ
บ่ายโมงนิดหน่อยครับผม แวะกินข้าวที่เมืองกาญ มัลเบอรี่เมนโล ซื้อคาเฟ่ครับ คนหลายหลาย คนหลายรถหลาย เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกเขาสีผ้ากินหยัง แผนกตามจ่ายตังค์ให้ลูกครับ <laughs> รู้ตัวหันหน้ามาเลย ตามจ่ายตังค์ทุกที่ที่ลูกไป
จะสั่งอาหารเครื่องดื่มก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องสั่งของดื่มนะคะ
บรรยากาศครับ
โอ้ยเย็นสบาย
ร่มเย็นสบายดี หาที่นั่งก่อนจั่งสิสั่งอาหาร กลัวบ่มีที่นั่งกินข้าว บ่คือไปดำนาบ้านเราเดะ ง้อยคูกินก็ได้เดะ
ทางนี้ค่ะ
ไปเกี่ยวข้าวอยู่นา หาหม้องกินข้าวมันจั่งง่าย <laughs> มาคาเฟคนหลายหาหม้องกินยาก หาที่นั่งอยู่ลูกยังไม่ได้เลย ร้อนไหมตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
บรรยากาศรอบๆคาเฟ่ครับ ใจเสียงอีสาน มันจังถนัด <laughs> คนอีสาน ถ้าไปต่ออีกสิบกิโลก็สิเจอต้นจามจุรียักษ์ครับ บ่รู้ลูกเขาสิไปไหม ที่คาเฟ่ก็มีต้นใหญ่เติบอยู่นี่ ใหญ่พอสมควร บ่ต่ำกว่าร้อยปี ให้น้องๆย้ายโต๊ะครับ น้องพนักงานย้ายโต๊ะมา หามุมที่มันมีลม
ไม่นั่งรอ
มันเบอรี่ เมลโล่คาเฟ่ครับ กาญจนบุรี เราไปดูข้างในกันครับผม
ทำไมเธอ
บรรยากาศข้างในครับ น้องแนนกำลังเลือกอาหาร พนักงานกำลังลุ้นกับเมนูครับผม ไปสถานที่ กินข้าว เป็นสนามหญ้า กับต้นไม้ใหญ่
ถ้ามีสัญญาณแม่ตอนที่หนูไปครั้งที่แล้วเขาจะให้เขาจะให้
มุมกินข้าวเที่ยงครับ
ให้สัญญาณเรามาพร้อม
ลูกค้าวันนี้วันพ่อนะ
ให้เอาสัญญาณให้
ให้พ่อเลี้ยงบอกพี่
ให้พ่อเลี้ยงใช่ไหม
วันนี้กินเบาๆนะคะ คุณป้าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปกินหนักที่นู่น
จะมีที่หนักที่เบาด้วยเหรอ
กินเบาก็คือกินนุ่น ถ้ากินหนักกินเหล็ก
ใช่ค่ะหรือกินหินก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าวัน
เออ
แต่ว่าตอนนี้กินสำลีแบบ